ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนูรายละเอียดการขายตามสินค้า ไปที่ Analysis เลือกเมนูวิเคราะห์คุณภาพพนักงาน เลือกแถบรายละเอียดการขายตามสินค้า โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ 2 ตารางแสดงข้อมูล โดยในส่วนของตารางแสดงข้อมูลจะมีด้วยกัน 2 ตาราง ตารางแรก เป็นตารางแสดงข้อมูลของพนักงานที่มีการขาย ตารางที่ 2 เป็นตารางแสดงข้อมูลสินค้าที่มีการขายออกไป ส่วนที่ 3 การแสดงข้อมูลเปรียบเทียบยอดรวมขายของพนักงาน มาที่ตัวกรองการค้นหา สามารถค้นหาจากสาขา ประเภทการจับกลุ่ม ข้อมูลสินค้า ประเภทรายละเอียดที่ต้องการแสดง เช่น รายวัน รายเดือน หรือว่ารายปี ประเภทวันที่ต้องการแสดง และสามารถรวมค่าบริการได้ ที่การแสดงข้อมูล การแสดงข้อมูลจะมีด้วยกัน 2 แบบ จำนวนชิ้นและยอดขาย มาในส่วนของตารางแสดงข้อมูล ตารางแรก เป็นตารางแสดงข้อมูลของพนักงานที่มียอดขาย มีการแสดงชื่อพนักงาน และการแสดงข้อมูลประเภทวันตามประเภทรายละเอียดที่เราได้เลือก รายวันจะเป็นการแสดงข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 และเป็นการแสดงข้อมูลยอดขายของแต่ละวัน ถ้าเลือกเป็นรายเดือน และการรวมยอดขายของแต่ละเดือน มาที่ตารางที่ 2 เป็นตารางแสดงข้อมูลของสินค้าที่มีการขายออกไป มีการแสดงข้อมูลชื่อสินค้า รวมต้นทุน กำไร รวมกำไร กำไรเปอร์เซ็นต์ และจำนวนที่ขายออกไป มาในส่วนของด้านล่าง เป็นการแสดงข้อมูลเปรียบเทียบยอดรวมขายของพนักงาน จะเป็นการแสดงข้อมูลของพนักงานทุกคนที่มียอดขาย ต่อมามาที่ปุ่มพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์แล้วจะมีหน้าต่างเลือกคอลัมน์สำหรับการพิมพ์ขึ้นมา เลือกข้อมูลที่ต้องการพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์แล้วจะเป็นการนำข้อมูลในตารางมาพิมพ์ สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนูรายละเอียดการขายตามสินค้าก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ